สวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ พบกับอาจารย์ Thikhamporn โคทัศน์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่ายนะคะก็คือเรื่องของการวางแผนค่าใช้จ่ายนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูว่าค่าใช้จ่ายที่มาเกี่ยวข้องนะคะตอนนี้เรามองภาพว่าเราเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมนะเป็นธุรกิจผลิตนะคะค่าใช้จ่ายที่มาเกี่ยวข้องก็จะมีอยู่สามตัวใหญ่ๆด้วยกันค่ะ มีอะไรบ้างก็คือค่าใช้จ่ายในการผลิตค่าใช้จ่ายในการขายและค่าใช้จ่ายในการบริหารนะคะค่าใช้จ่ายในการผลิตอย่าลืมนะมันคือ เอ็ม โอ ใช่ไหม Manufacturing Overhead นั่นเองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนการผลิตยังจำได้นะ ดี เอ็ม บวก ดี แอล บวก เอ็ม โอ ประเด็นนี้คือ เอ็ม โอ นั่นเองค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการผลิตโดยตรงค่ะตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการขายนะคะและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารนะคะในบทนี้นักศึกษาต้องต้องเรียนรู้อะไรบ้างวัตถุประสงค์เลยต้องเข้าใจความหมายก่อนความหมายของค่าใช้จ่ายแต่ละตัวเมื่อเห็นรายการแล้วแยกแยะได้นะคะว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตเป็นค่าใช้จ่ายในการขายหรือเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารนะคะแล้วก็ดูเรื่องของ การที่เราจะดูค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ค่าใช้จ่ายผันแปรค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้ควบคุมไม่ได้มันเป็นอย่างไรนะเข้าไปดูในเนื้อหากันเลยค่ะ มาดูคำว่าค่าใช้จ่ายนะคะในทางบัญชีเราก็คือหมวดห้าใช่ไหมเป็นต้นทุนนะเป็นสิ่งที่เราจ่ายไปนั้นค่าใช้จ่ายต้องจ่ายไปเพื่อให้เกิดประโยชน์นะในองค์กรเราจ่ายค่าใช้จ่ายไปก็เพื่อมุ่งหวังจะให้เกิดประโยชน์กลับคืนมานะคะฉะนั้นการจ่ายทุกรายการต้องคุ้มค่านั่นเองเราจึงต้องมาวางแผนกันไงคะว่าแล้วเราจะจ่ายยังไงให้มันคุ้มค่า ค่าใช้จ่ายทุกตัวล้วนเป็นต้นทุนล้วนเป็นเงินที่กิจการต้องเสียไปจึงต้องมาวางแผนกันให้ดีค่ะว่า จะวางแผนจะควบคุมยังไงให้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะ แล้วมีเงินพอที่จะจ่ายนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะว่า เวลาที่จัดประเภทค่าใช้จ่ายจัดประเภทอย่างไรบ้างนะคะอาจารย์ขอแยกเป็นสองส่วนนะส่วนที่จะแยกประเภทค่าใช้จ่ายตามความรับผิดชอบนะคะกับ การแยกประเภทค่าใช้จ่ายตามความสัมพันธ์ต่อปริมาณงานนะคะเอาอันแรกก่อน การแยกประเภทค่าใช้จ่ายตามความรับผิดชอบหมายความว่าแต่ละหน่วยงานแต่ละแผนกอะค่ะ ต้องทำประมาณการขึ้นมา ประมาณการค่าใช้จ่ายขึ้นมาเพราะเรากำลังวางแผนค่าใช้จ่ายใช่ไหม อนาคตจะจ่ายกี่บาท แต่ละหน่วยงานต้องวางแผนค่าใช้จ่ายตัวเองมานะคะที่อยู่ในความรับผิดชอบของของแผนกเราเนี่ย ที่เราควบคุมได้ นะคะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แล้วค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นกับแผนกเราแต่เราควบคุมมันไม่ได้ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะเช่น เราใช้อาคารร่วมกันเราใช้น้ำใช้ไฟร่วมกันอันนี้เราเราควบคุมไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นต้นทุนอะมันเป็นสิ่งที่เราต้องจ่ายต้องเสีย นะคะเราเรียกว่าควบคุมไม่ได้อยู่เหนือการควบคุมของเรา นะคะแต่ถ้าค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้ ควบคุมได้คืออะไรจะเพิ่มหรือจะลด ได้ด้วยแผนกเราเอง จะจ่ายค่าซ่อมออกไปไหม จะจ้างคนเพิ่มไหมจะทำ โอ ที หรือเปล่าจะซื้อวัสดุอะไรเข้ามาบ้างเนี่ยเราควบคุมได้ในแผนกของเราอันนี้เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้ค่ะ นะคะ แต่ถ้าควบคุมไม่ได้ก็คือเราใช้ประโยชน์ร่วมกันแต่มันเสียมันต้องเสีย ใช้อาคารร่วมกันใช้ตึกร่วมกันใช้เครื่องถ่ายเอกสารร่วมกันใช้น้ำใช้ไฟร่วมกันแต่ก็ต้องเสียค่ะปันส่วนค่าใช้จ่ายออกไปนะคะอันนี้เราเรียกว่าควบคุมไม่ได้นะทีนี้มาดูแบบที่สอง แบบที่สองมันเป็นค่าใช้จ่ายประเภทที่มีความสัมพันธ์ สัมพันธ์กับปริมาณ นะ มีอยู่สองแบบ ก็คือคงที่กับผันแปร ค่าใช้จ่ายคงที่คือ ไม่ว่าจะใช้มากใช้น้อยก็ยังไงก็ต้องจ่ายอ่ะ มันจะคงที่ คุณจะใช้น้อยคุณก็ต้องจ่าย คุณจะใช้ประโยชน์เครื่องจักรสมมติคุณเช่าเครื่องจักรมาคุณจะผลิตหรือไม่ผลิตในเมื่อคุณเช่ามาแล้วคุณก็ต้องจ่าย อย่างเช่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นผลิตหรือไม่ผลิตไม่รู้แต่ต้องจ่าย แบบนี้ค่ะ คงที่เลยนะคะกับอีกแบบหนึ่งค่าใช้จ่ายผันแปร ค่าใช้จ่ายผันแปรคือยิ่งใช้มาก ก็ยิ่งเสียค่าใช้จ่ายมากใช้น้อยก็เสียค่าใช้จ่ายน้อยเพราะว่ามันผันแปรไปกับปริมาณงานต่อหน่วยนั่นเอง อย่างเช่นเราได้เครื่องจักรมาโดยการเช่าแต่เขาดูการผลิตนะ ผลิต ห้าพัน หน่วย คุณก็จับคูณไป ห้าพัน ผลิต หนึ่งพัน หน่วยคุณก็จับคูณไป หนึ่งพัน ใช้มากจ่ายมากใช้น้อยจ่ายน้อยอันนี้เราเรียกว่าผันแปรไปตามปริมาณงาน นะคะ อันที่สามค่ะมีแบบสามนะแบบสามก็คือกึ่งนะ กึ่งผันแปรแปลว่าอะไรมันมี มันเป็นต้นทุนผสมอะค่ะ คือจะใช้ไม่ใช้ก็ต้องจ่าย แล้วบางส่วนก็ต้องจ่ายตามปริมาณด้วยเห็นไหมมันจะมีเรื่องของคงที่กับผันแปรเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นค่าโทรศัพท์ใช่ไหม ใช้ไม่ใช้ก็ต้องจ่ายเดือนละ สามพัน อ่ะใช้ไม่ใช้ก็ต้องจ่ายเดือนละ สามพัน แต่ถ้าคุณใช้เกินปริมาณก็คิดหน่วยละห้าบาทแบบเนี้ย โทรออกครั้งละห้าบาทสมมุตินะ ฉันมีมันจะมีสองส่วนใช้ไม่ใช้ก็ต้องจ่าย ก็คือตัวคงที่ใช่ไหมคะบวกกับถ้าใช้เกินปริมาณที่กำหนดเขาจะคิดหน่วยละห้าบาทห้าบาทห้าบาทแบบนี้ค่ะ นะคะ ชั่วโมงละห้าบาทห้าบาทแบบนี้ค่ะ นะเราเรียกว่าค่าใช้จ่ายกึ่งผันแปรเป็นต้นทุนผสมนั่นเองนะ อ่าไปต่อ แล้วเราจะวางแผนยังไงล่ะ กิจการจึงต้องมาวางแผนค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เราพูดถึงผลิตขายและบริหารนะ ผลิตอย่าลืม เอ็ม โอ ค่ะ เกี่ยวข้องโดยตรงกับ โรงงาน เกี่ยวข้องโดยตรงกับการผลิต เราก็เลยเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิต ซึ่งมันจะไปรวมอยู่ในงบต้นทุนผลิตนะ แต่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารจะไปรวมอยู่ในงบกำไรขาดทุนนะคะ วิ่งไปคนละที่นะ เอาลองดูค่ะ ค่าใช้จ่ายในการผลิตนะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีตัววัตถุดิบทางอ้อม ค่าแรงทางอ้อมใช่ไหม ไอตัววัตถุดิบทางตรงมันเป็น ดี เอ็ม นะ แต่ทางอ้อมมันวิ่งมา เอ็ม โอ นะคะ ค่าแรง ดี แอล เหมือนกัน ดี แอล มันคือค่าแรงทางตรงนะคะ แต่ถ้าเป็นค่าแรงทางอ้อมมันวิ่งมาไหนคะ วิ่งมา เอ็ม โอ ค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับโรงงานกับเครื่องจักรเกี่ยวข้องกับการผลิตโดยตรงเนี่ย เกี่ยวข้องโดยตรงนะกับการผลิต มันก็วิ่งมา เอ็ม โอ นะคะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นวัตถุดิบทางอ้อม ค่าแรงทางอ้อม และค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต เกี่ยวข้องกับโรงงาน เกี่ยวข้องกับเครื่องจักร ทำให้ได้มาซึ่งการผลิต เราเรียกว่าเป็น เอ็ม โอ ทั้งนั้น เราเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิต นะนั้นในบทนี้หลังจากที่เรียนเสร็จแล้ว อาจารย์จะมีรายการให้นะคะ แล้วให้นักศึกษาแยกแยะให้ออกค่ะว่าอะไรคือ เอ็ม โอ อะไรคือขาย อะไรคือบริหารนะ มาดูค่าใช้จ่ายในการขายค่ะ นั้นค่าใช้จ่ายในการขายก็ต้องเกี่ยวข้องโดยตรงกับอะไรคะ การขาย มันต้องชัดอะค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายตัวนี้มันไปเกี่ยวข้องโดยตรงกับการขายเลย นะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการบริหาร ทุกอย่าง ที่มันเข้า เอ็ม โอ ไม่ได้ มันเข้าขายไม่ได้ให้มาที่บริหารทั้งหมดเลย เพราะมันคือการดำเนินงานทั้งหมดของกิจการ นะคะ ถ้าชัดว่าเกี่ยวข้องกับโรงงานเครื่องจักร เกี่ยวข้องกับผลิตไปผลิต ถ้าชัดว่าเกี่ยวข้องกับการขายให้ไปขาย ถ้าเข้าผลิตไม่ได้เข้าขายไม่ได้ให้มาที่ไหนคะ บริหารได้เลย ถือเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งหมดนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายในการบริหาร เดี๋ยวจะรองรับตรงนี้ไว้นะคะ อะไรชัดวิ่งไปเลยค่ะ ผลิตชัดวิ่งไปผลิตขายชัดวิ่งไปชัดวิ่งไปขาย ถ้าไม่ชัดมาที่ดำเนินงานได้เลยนะคะ อ่ามาดูค่าใช้จ่ายในการผลิตนะ ผลิตนะ เอ็ม โอ นะ จัดทำขึ้นเพื่อแสดงว่าค่าใช้จ่ายนี้มันไปเกี่ยวข้องกับการผลิต เกี่ยวข้องกับปริมาณงานของแต่ละแต่ละแผนกใช่ไหมคะฉะนั้นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลควบคุม ก็ต้องวางแผนให้ดีค่ะ ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องโดยตรง นะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ ที่มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับแผนกของเราเนี่ย หรือเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณต้องปันส่วนแล้วรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตัวนั้น แต่อย่าลืมนะคำว่าผลิตคืออะไรคะ เกี่ยวข้องโดยตรงกับการผลิต เกี่ยวข้องกับโรงงาน เกี่ยวข้องกับเครื่องจักร เกี่ยวข้องกับการทำให้ได้มาซึ่งกระบวนการผลิตวิ่งมาที่นี่ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการขายค่ะ ค่าใช้จ่ายในการขายแน่นอนมันก็ต้องเป็นเกี่ยวข้องกับการขายนะมีเยอะแยะมากมายค่าโฆษณาค่าส่งเสริมการขาย ค่าคอมมิชชั่นให้พนักงานขายนะนั้นเวลาที่เราจะพิจารณาเราก็ดูว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงไหม ถ้าเกี่ยวข้องโดยตรง เกี่ยวกับการขายให้มาที่นี่ได้เลยมาที่ขายนะคะนั้นเวลาที่จะวางแผน นะคะเขาก็จะดูข้อมูลค่ะว่าค่าใช้จ่ายมันสัมพันธ์กับรายได้ไหม นะเพราะเราต้องขายของ มีค่าเงินเดือนพนักงานขาย มีค่าโฆษณามีค่าส่งเสริมการขายมันมันทำให้ ได้มาซึ่งรายได้มันทำให้ได้มาซึ่งเงิน ฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปมันต้องไม่เยอะเกินไปนะ คือต้องสมดุลและ balance นะคะ จะพอดีกันเลยก็ไม่ได้นะค่าใช้จ่ายมันควรต่ำกว่า ต่ำกว่า คือไม่ใช่ไม่ใช้จ่ายเกินกว่ารายได้ที่คุณจะได้รับมานะคะนั้นต้องต้องดูให้ดีค่ะว่าเวลาที่คุณจะตั้งค่าใช้จ่ายขึ้นมานั้นต้องดูเงินที่จะเข้ากระเป๋าด้วยแล้วดูเงินที่จะออกนะคะจากการขายนะ รวมถึง อาจจะมีการควบคุมนะคะควบคุมเกณฑ์ก็ได้ค่ะอย่างเช่น ตั้งค่าโฆษณา สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายแบบนี้ค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะก็มีการควบคุมมีเกณฑ์ขึ้นมากำหนดค่ะเพื่อไม่ให้ค่าใช้จ่ายมันสูงเกินไปนะคะ อลองดูนะโดยทั่วไปเขาก็จะเอาข้อมูลในอดีต ที่เคยทำมาแล้วมาเป็นฐานในการคำนวณนะคะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น อ่าโอเคเศรษฐกิจมันเปลี่ยนนะค่าเงินมันเปลี่ยนฉะนั้นให้เพิ่มค่าใช้จ่ายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนก็ไปดูข้อมูลค่ะปีก่อนใช้จ่ายไปเท่าไหร่ปีนี้ก็เพิ่มได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือ ให้ไปเทียบกับค่าใช้จ่ายการขาย แปดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณขายปีที่แล้ว แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะก็คือมีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่เราจะดูว่าการตั้งค่าใช้จ่ายต้องไม่เกิน กว่ารายได้ที่จะได้รับนะคะก็อาจจะระบุให้ชัดในเกณฑ์เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็อยู่ที่นโยบายของผู้บริหารค่ะ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายในการบริหารนะคะฉะนั้นเมื่อเข้าผลิตไม่ได้เข้าขายไม่ได้ก็มาดูที่ไหนคะ บริหารซึ่งเป็น ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งหมดของกิจการค่ะมาที่นี่เลย นะมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของคงที่ผันแปรนี่ก็แล้วแต่ข้อมูลนะคะเงินเดือน ฝ่ายบริหารเงินเดือนที่ปรึกษาค่าสอบบัญชีค่าเสื่อมราคาค่าเช่าค่าประกัน นะคะค่าวัสดุค่าไฟฟ้าสวัสดิการพนักงานค่ารับรองค่าซ่อมบำรุงนะก็วิ่งมาที่ค่าใช้จ่ายในการบริหารทั้งหมดได้เลยนะคะ แต่ถ้าอะไรชาร์จให้ไปที่ตรงนั้นก่อนผลิตชาร์จไปที่ผลิตขายชาร์จไปที่ขายนะคะนอกจากนั้น นอกเหนือจากนั้นให้มาที่ค่าใช้จ่ายในการบริหารค่ะ อ่าฉะนั้นในการที่เราจะทำงบประมาณค่าใช้จ่าย นะคะซึ่งมีสามตัวใช่ไหมมีผลิต ขาย แล้วก็บริหาร นะก็ต้องดูที่นโยบายของกิจการค่ะว่าในการทำงบประมาณแต่ละปีเนี่ย มีนโยบายอะไรบ้างได้กำหนดเปอร์เซ็นต์ในการตั้งค่าใช้จ่ายไว้หรือเปล่านะคะแล้วก็พยายามแยกแยะให้ได้นะคะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละตัวมีเรื่องคงที่หรือผันแปรไหมนะคะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือเปล่า นะคะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็สามารถใช้ข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาได้เลยหรือถ้ามีการเพิ่มแผนกก็ต้องตั้งค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะหรือถ้ามีการลดหรือยุบแผนกก็ต้องตัดค่าใช้จ่ายออก นะคะแล้วก็แต่ละหน่วยงานแต่ละแผนกก็ตั้งค่าใช้จ่ายมาตามลำดับสายงานค่ะเพื่อที่จะผ่านความเห็นเนาะจากงานหน่วยงานตัวเองมาถึงหัวหน้านะคะส่งไปถึงผู้บริหารเพื่อที่ อนุมัติเงินให้ใช้ต่อไปนั่นเองและในการตั้งค่าใช้จ่ายต้องตั้งให้เหมาะสมไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปเอาให้พอดี นะคะโดยอาศัยข้อมูลในอดีตรวมถึงดูนโยบายของ ผู้บริหารด้วยค่ะว่า ถ้าเป็นนโยบายประหยัดเราก็ต้องช่วยองค์กรประหยัดค่าใช้จ่ายลงด้วยนะคะเพื่อให้ได้งานที่มีประสิทธิภาพนะคะมีกำไรที่สูงภายใต้ต้นทุนที่ประหยัดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างการในการวิเคราะห์นะคะนั้นอาจารย์จะมีโจทย์ให้แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูค่ะว่า ค่าใช้จ่ายผลิตขายและบริหารนะอะลองดูนะคะ ดูไปด้วยกันแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันเลย โจทย์นี้ให้วิเคราะห์ ค่าใช้จ่าย นะคะงั้นในข้อสอบอาจารย์ก็จะมีข้อมูลมาให้แบบนี้แหละแล้วก็แล้วก็จะถามว่า ค่าใช้จ่ายในการผลิตเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายในการขายเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายในการบริหารเท่าไหร่คือไม่บอกตรงๆคุณต้องหาเอง นะคะฉะนั้นในการหาเองต้องสามารถวิเคราะห์แยกแยะได้ว่ารายการที่เกิดขึ้นเป็นผลิตขายหรือบริหารคอนเซ็ปต์ให้ไปแล้วถ้าอะไรชาร์จเกี่ยวกับผลิตให้ไปเลยที่ผลิต อะไรชาร์จเกี่ยวกับการขายให้ไปที่ขายถ้าไม่ชาร์จให้มาที่บริหารนะเพราะถือเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งหมดนะคะดูรายการแรกด้วยกันเลย นะคะ อาจารย์จะใส่สัญลักษณ์นะใส่สัญลักษณ์ว่าเป็น เอ็ม โอ นะสำหรับผลิตนะคะ เอ็ม โอ นะคะ สำหรับขายอาจารย์ก็จะใส่คำว่าขายแล้วกันนะ สำหรับบริหารอาจารย์ก็จะใส่คำว่าบริหาร อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แรกเลยค่ะ ค่าสาธารณูปโภคโรงงานอันนี้เป็นอะไรคะ มีคำว่าโรงงานเนาะมีคำว่าโรงงานชัดเจนฉะนั้นเป็น เอ็ม โอ ได้เลยนะคะ ค่าพาหนะพนักงานขาย มีคำว่าขายชัดเจนนะไปที่ขายได้เลย ถ้าอะไรชาร์จไปได้เลยนะคะ ค่าแรงงานทางอ้อมนี่เป็น เอ็ม โอ อยู่แล้วค่ะ ค่าเสื่อมราคามีคำว่าโรงงานนะ เอ็ม โอ นะ ค่าเช่าสำนักงานไปไหนดีคะ ค่าเช่าสำนักงาน ไป เอ็ม โอ ไม่ได้ไปขายไม่ได้ก็ไปที่บริหาร ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ไปผลิตไม่ได้ไปขายไม่ได้ก็ไปบริหาร ค่าเช่าโรงงาน ชัดเจนนะ ว่าโรงงานนะไป เอ็ม โอ ค่ะ ค่าโฆษณาส่งเสริมการขาย เอาชัดเจนขาย ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดโรงงาน โรงงานชัดเจนนะ เอ็ม โอ ค่ะ ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรนะคะเกี่ยวข้องกับการผลิตนะ เอ็ม โอ เงินเดือนพนักงานค่ะ เอ็ม โอ ไม่ได้ขายไม่ได้ก็ไปไหนบริหารนะคะ เบี้ยเลี้ยงพนักงานขาย มันชัดนะมันชัดว่าไปขายนะไปที่แผนกขายได้เลยนะคะ ค่าบำรุงรักษาเครื่องจักร เครื่องจักร เอ็ม โอ นะค่ารับรอง ไปบริหารนะคะค่าคอมมิชชั่นพนักงานขายค่ะ ขายขายชัดนะขาย วัสดุสำนักงานใช้ไป ไปบริหารค่ะค่าไฟฟ้าโรงงาน โรงงานนะ เอ็ม โอ ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน บริหารค่ะ ค่าเบี้ยประกันภัยโรงงาน โรงงานนะ เอ็ม โอ ค่าเบี้ยประกันภัยสำนักงาน สำนักงานไปบริหาร ค่าภาษีโรงเรือนโรงงาน เอ็ม โอ ได้ ค่าสาธารณูปโภค บริหาร นะคะโอเคได้แล้วนะฉะนั้นในข้อสอบก็จะมีรายการมาให้และให้คุณแยกแยะให้ได้ค่ะว่า เอ็ม โอ คืออะไรขายคืออะไรบริหารคืออะไรเสร็จแล้วรวมข้อมูลค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายผลิตทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็จะนำมาเขียนนะคะ นั้นค่าใช้จ่ายผลิตเรามีอะไรบ้างมี เจ็ดหมื่นแปดพัน บวกกับ สามหมื่นสี่พัน บวกกับ สองหมื่นเก้าพัน บวกกับ สามหมื่นหก บวกกับ สามหมื่นสอง บวก หมื่นเจ็ด บวก ห้าหมื่นหก บวก สามหมื่น บวก สองหมื่นสี่ บวก หมื่นแปด นะคะ เราก็จะได้คำตอบ กดเครื่องคิดเลขนะคะ แล้วก็ตอบไปพร้อมๆอาจารย์นะคะ ว่าได้ยอดเท่าไหร่ เราก็ได้ยอด สามแสนห้าหมื่นสี่พัน นะคะ ทีนี้ไปดูค่าใช้จ่ายขายค่ะ ใช้สีน้ำเงินนะ จะได้ เห็นชัดเจนนะคะ ค่าใช้จ่ายขายนะ เรามีตัวเลขอะไรบ้าง หมื่นสอง นะคะ บวก สองหมื่นแปด บวก สองหมื่นเจ็ด บวก สามหมื่นหก ดู คำตอบค่ะ หนึ่งแสนสามพัน นะคะ ต่อไปเป็นค่าใช้จ่ายบริหารค่ะ ค่าใช้จ่ายบริหารมีอะไรบ้าง มี สองหมื่นห้าพัน นะ บวก หมื่นสอง บวก แปดหมื่น บวก หมื่นสี่ บวก สามหมื่นสี่ บวก หมื่นหก บวก หมื่นห้า บวก หนึ่งหมื่น ดูครบไหมนะคะ บริหาร ถ้าครบแล้วเดี๋ยวเรารวมยอดนะคะ นักศึกษากดเครื่องคิดเลขพร้อมอาจารย์นะคะ แล้วก็ ตอบคำถามเลยนะคะ เราได้คำตอบออกมาแล้วก็คือ สองแสนหกพัน นั่นเอง นะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลสำหรับเรื่องของค่าใช้จ่าย นะคะ ก็คืองบที่เราจะต้องทำค่าใช้จ่ายในการผลิต ค่าใช้จ่ายในการขาย และค่าใช้จ่ายในการบริหารค่ะ ให้นักศึกษากลับไปทบทวนนะคะ แยกแยะให้ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณนักศึกษาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ